BEQ Group มุ่งมั่นพัฒนานวัตกรรมด้านการปลูกผมครบวงจร การันตีคุณภาพคว้า 2 รางวัลใหญ่ The Best CEO 2022 และเณศไอยราประจำปี 2565 เรียกได้ว่ายังคงยืนหนึ่งอันดับต้นๆของประเทศไทยค่ะ ในการเป็นผู้นำด้านการให้บริการปลูกผมครบวงจรสำหรับ BEQ Group ค่ะ นำโดยผู้บริหารรุ่นใหม่ไฟแรงอย่างคุณพรศักดิ์เจียมสว่างพร ประธานกรรมการบริหาร BEQ Group ค่ะ ที่ล่าสุดได้รับคัดเลือกค่ะ ให้เข้ารับ 2 รางวัลใหญ่แห่งปี ได้แก่รางวัล The Best CEO 2022 และรางวัลเณศไอยราประจำปี 2565 โดยคุณพรศักดิ์ค่ะ ได้ให้สัมภาษณ์ค่ะว่าภูมิใจกับรางวัลที่ได้รับ โดยตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมาค่ะ ยังคงมุ่งมั่นในการเดินหน้าพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง โดยที่ผ่านมาค่ะ การันตีความสำเร็จไปแล้ว 10,000 เคส นอกจากนี้ค่ะ ยังได้มองหาโอกาสใหม่ๆในการดำเนินธุรกิจค่ะ ด้วยการเปิด Pavicon Academy สถาบันสอนปลูกผมให้กับแพทย์และผู้ช่วยแพทย์ค่ะ ด้านการดำเนินธุรกิจค่ะ มี partner คลินิกโรงพยาบาลทั่วประเทศ รวมถึง partner ในต่างประเทศค่ะ โดยที่ BEQ Group ค่ะ ยังคงยึดหลักในการสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้บริการเป็นสำคัญค่ะ
บอกว่า 2 รางวัลนี้นะครับเป็นรางวัลที่ทำให้ไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่าพนักงานทุกคนในองค์กรนะครับมีความรู้สึกยินดีนะครับที่สังคมเนี่ยได้เห็นว่าเรามีการพัฒนาการยังไงแล้วก็ช่วยเหลือสังคมยังไงบ้างนะครับธุรกิจของเราเป็นธุรกิจที่ให้บริการทางการแพทย์ด้านการปลูกผมแบบครบวงจรนะครับไม่ว่าจะเป็นคลินิกปลูกผมเองนะครับต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยครับคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องหัวผมบางศีรษะล้านค่อนข้างเยอะนะครับเพราะที่เราทำมานะครับเกือบ 10,000 เคสเนี่ยทุกคนล้วนบอกว่าภูมิใจแล้วก็ที่ได้มาปลูกที่ BEQ Group นะครับแล้วก็รู้สึกดีใจคิดไม่ผิดเลยครับว่า 2 ปีที่ผ่านมานะครับองค์กรเนี่ยการพัฒนาเยอะมากๆนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่เราไม่เคยหยุดเลยคือเรามองหาโอกาสใหม่ๆนะครับในปีนี้เนี่ยเราเพิ่มตัว Pavicon Academy นะครับซึ่งเป็นสถาบันสอนปลูกผมให้กับแพทย์แล้วก็ผู้ช่วยแพทย์นะครับหลักๆอีกอย่างหนึ่งคือต้องบอกว่าแพทย์หลายๆคนนะครับไม่มีองค์ความรู้เกี่ยวกับการบริหารธุรกิจเรามี Business Unit หนึ่งนะครับที่จะช่วย drive ธุรกิจของแพทย์เหล่านั้นนะครับให้อยู่รอดแล้วก็มั่นคงในปัจจุบันได้ครับผมหลักๆคือ 1 ความมั่นใจครับของบุคลากรนะครับผลลัพธ์นะครับที่ ผ่านการทดสอบมาแล้วหรือผ่านการพิสูจน์มาแล้วกว่า 10,000 เคสนะครับต้องบอกว่าสิ่งเหล่านี้2สิ่งนี้คือทำให้ทุกคนมั่นใจอีกอย่างหนึ่งคือเราเป็นผู้นำนวัตกรรมด้านการปลูกผมในประเทศไทยเลยครับในปีนี้นะครับเรามีการ partner นะครับกับไม่ว่าจะเป็นคลินิกหรือโรงพยาบาลต่างๆนะครับทั่วประเทศไทยเลยภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้ทำหมดนะครับรวมทั้งเรายังไป partner กับ หน่วยงานนะครับในต่างประเทศด้วย เพื่อที่จะพัฒนา Product หรือว่าพัฒนาที่ทำให้ขั้นตอนการปลูกผมเนี่ยมันดีขึ้นแล้วก็ได้ผลมากขึ้นด้วยครับนิดนึงครับเจ็บตอนฉีดยาชาต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเราใช้เครื่องมือนะครับซึ่งเป็นเครื่องเดียวในประเทศไทยณตอนนี้นะครับที่เพิ่งเอาเข้ามาเนี่ยเครื่องมือนี้เป็นเทคโนโลยีที่ใหม่มากๆ แล้วก็ลดกระบวนการการเจ็บ แล้วก็ทำให้แผลเล็กลง แล้วก็เขาเรียกว่า recovery time นะครับหรือการดูแลรักษาเนี่ยง่ายมากขึ้นด้วย โดยปกติการปลูกผมเนี่ยเราจะใช้เวลาประมาณ 6 เดือนนะครับในการจะเริ่มเห็นผลสูงสุดประมาณ 1 ปีครับผม หลักๆนะครับเข้าไปในเว็บไซต์ได้เลยนะครับ www.beqclinic.com นะครับหรือว่าใครอยากจะสอบถามคุณหมอนะครับก็เข้าไปในเพจดร.ดนัย Bangkok Hair Transplant ได้ครับหรืออยากจะโทรเข้ามาคุยกับเรานะครับ 0944414965 ได้เลยครับ